Toygushow。
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกับ Toygushow อีกแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น อี พี ที่สามนะครับ ของ Kaiyodo Time Slip Gligo Tetsujin ยี่สิบแปด นะครับ รอบนี้จะมาแกะอีก สี่ กล่องที่เหลือจะเป็นยังไงไปดูกันผลประกอบการของวันนี้นะครับ แกะออกมาแล้ว สี่ กล่อง ก็จะมีเป็นไดโอรามาอีก สาม นะครับ แล้วก็ตัว Action Figure Black Ox หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะซองแรกกันก่อนเลยเป็นไดโอรามานะครับเดี๋ยวเรามาลองประกอบกันเลยนะครับ เริ่มกันเลย ก็เดี๋ยวเราตัดชิ้นส่วนออกมา ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Black Ox นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนประกอบฉากต่างๆนะครับ อย่างพวกเสาไฟ พวกฉากตึกต่างๆนะครับให้สังเกตนะครับ ตรงฐานมันจะมีร่องเสียบอยู่นะครับ ให้เสียบให้ตรงร่องนะครับ เอาพวกฉากต่างๆ ที่เป็นส่วนประกอบของฉากเสียบเข้าไปในร่องนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามเลยนะครับ มีทำเล่นแสงเงามุมลึก มุมตื้นนะครับ มีแสงจากไอพ่น Tetsujin ด้วยนะครับ ทำให้หน้าของ Black Ox แดงเลย เดี๋ยวเรามาดูกล่องต่อไปกันครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกฉากหนึ่งนะครับ ที่ Tetsujin เพิ่งตื่นขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาแกะข้างในดูกันครับพอแกะออกมาก็จะมีน้อง Tetsujin ที่เป็นตอนแขนด้วนนะครับ ที่เพิ่งตื่นขึ้นมานะครับ แล้วก็มีพวกฉากประกอบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองประกอบทั้ง สี่ ชิ้นเข้าด้วยกันนะครับ เริ่มประกอบด้วยส่วนแขนขวาของน้อง Tetsujin นะครับ แล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับ อันนี้จะต้องสังเกตนิดนึง ด้านหลังก็จะมีรูไว้เสียบนะครับ แล้วก็เสียบตรงด้านหลังตรงเอวเสียบเข้าไปมันจะพอดีกันนะครับ แล้วมันก็จะมีรูเล็กๆตรงเอวนิดนึง ให้เอาส่วนเนี้ยเข้าไป มันจะมีส่วนที่ต้องเสียบสองส่วนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราก็จะเอาตรงฐานของน้อง Tetsujin นะครับ ด้านล่าง ด้านล่างของที่เป็นเหมือนฐานใหญ่ๆเนี่ย มันจะมีร่องไว้เสียบนะครับ ให้เสียบทั้งสองด้านให้เข้ากันนะครับ ประกอบเรียบร้อยนะครับ สวยงามเลยฉากนี้ฉากที่น้องเทสึจินตื่นขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นเหมือนมอมมี่เลยนะครับ แล้วก็สวยเลยฉากนี้ดูอลังการงานสร้างดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องต่อไปกันครับ กล่องนี้ก็มีแค่ตัวโชทาโร่นะครับ แล้วก็ตัวฉากที่เป็นตัวน้องเทสึจิน แล้วก็มือของน้องเทสึจินครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันครับ เราก็ตัดน้องโชทาโร่ออกมาจากซองกันนะครับ แล้วก็ตรงสังเกตตรงมือของเทสึจินก็จะมีรูอยู่นะครับ ให้เอาตรงเท้าของน้องโชทาโร่เสียบเข้าไปได้เลยครับ ตัวฉากนี้ประกอบง่ายมาก เพราะว่ามีแค่สองชิ้นแค่นี้นะครับ ประกอบกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นฉากที่น้องเทสึจินกำลังบิน แล้วก็ถือโชทาโร่บังคับ ขึ้นไปด้วยนะครับ ก็จะอยู่บนมือของเทสึจินนะครับ ฉากนี้ก็จะมองได้มุมเดียวนะครับ ถ้ามุมอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเห็นเป็นหน้าตัดนะครับ แต่ว่าผมว่ามุมนี้เท่เลย เดี๋ยวเรามาแกะซองของเจ้าแบ็คออกกันต่อนะครับ พอแกะซองออกมาก็จะมีส่วนขาของแบ็คออกที่อยู่ในซอง แล้วก็ตัวแบ็คออกครับ เราก็ตัดส่วนขาของ อ่าน้องแบ็คออฟออกมานะครับ แล้วก็เอาประกอบเข้าที่กลางลำตัวนะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูจุดขยับกันนะครับ ตรงช่วงไหล่นะครับ ก็ยกหมุนได้รอบเลยนะครับ ตรงส่วนนี้ ตรงข้อศอกก็เหมือนกันขยับปรับทิศทางได้นะครับ แล้วก็ตรงข้อมือเช่นเคยนะครับ ตรงข้อมือก็สามารถหมุนได้นะครับ หมุนเปลี่ยนทิศมุมต่างๆได้นะครับ ตรงข้อมือ นะครับ ตรงส่วนมาถึงตรงส่วนหัวมั่งก็สามารถก้มได้นะครับ เงยได้นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวหมุนหันซ้ายหันขวาได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนเอวนะครับ ก็สามารถก้มได้นะครับ เงยได้ เพราะเขามีข้อต่อไว้อยู่นะครับ แล้วก็ตรงขาก็สามารถกางได้ หมุนข้อต่างๆได้นะครับ แล้วก็ตรง ข้อเข่านะครับ ก็สามารถงอขึ้นมาได้ทำท่าคูริโกะได้นะครับ ตรงส่วนข้อเท้าก็สามารถขยับจัดมุมได้เหมือนเทสึจินเลยนะครับ ตรงส่วนนี้ เรียบร้อยกันแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Black Ox นะครับ ซึ่งส่วนตัวชอบนะครับ เพราะว่าเป็น action figure ตัวเล็กที่สามารถขยับจัดท่าต่างๆได้หลากหลายนะครับ พอข้อต่อโอเคเลย นะครับ ส่วนตัวชอบนะครับ จัดท่าสนุกเลย เอามาเล่นกับตัวเทสึจินตัวที่แล้วได้เลยนะครับ ก็แกะกันครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมด เก้า กล่อง ครบทุกแบบนะครับ แต่จริงๆแล้วเรายังขาดอีกกล่องหนึ่งที่เป็นตัวลับเทสึจินตัวลับนะครับ ถ้ายังไงถ้า Toygushow เจอมานะครับ จะเอามาแกะรีวิวให้ดูกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ